ค่ะทุกคนก็คือวันนี้นะคะยังไม่รู้เลยว่า plan จะไปไหนตอนนี้ก็จะไปหาของกินก่อนถ้าสมมติว่ามันฝนไม่ตกอะไรเงี้ยก็คือจะไปเกาะล้านเนาะ ตอนนี้นะคะก็คืออยู่กันที่ห้าง Terminal ยี่สิบเอ็ดพัทยานะคะทุกคนก็เดี๋ยวจะไปกิน food court ธรรมดาเพราะว่ากินแบบของเบาๆ
ใช่ไม่เดี๋ยวจะนั่งเรือไปเกาะกันต้องดูสภาพอากาศก่อนเพราะว่ามัน
จริง ยังไม่แน่นอนเพราะเรากระทันหันทุกรอบ
ใช่แล้ว
ครอบครัวเราคือกระทันหัน
แล้วนี่เราเช็คสภาพอากาศมันเหมือนมันมีพายุแบบนิดนึงอ่ะก็เลยต้องดูว่าเป็นยังไงแล้วดูกันว่าเราจะได้ไปเกาะล้านไหม
Every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days.
อยู่ใน vlog พี่นิ้งป้าจะได้อยู่ใน YouTube
เราจะข้ามเกาะ ไปเล่นน้ำ
ข้ามเกาะ เกาะอะไรคะ เกาะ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 
โตเลยครับว่า
เกาะล้าน
เรา
But I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep
คะตอนนี้เราก็อยู่กันที่ท่าเรือแหลมบาลีฮายแล้วนะคะทุกคน ก็ตอนนี้ก็รอเรือสปีดโบ๊ทมารับนะคะห้านาที ก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
trying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and
ก็คือตอนนี้เรา กำลังจะขึ้นเรือ
บรรยากาศเป็นใจให้เราไปค่ะ เรากำลังจะขึ้นเรือแล้วค่ะ ใช่ค่ะทุกคนเดี๋ยวจะพาไปดูนะว่าเวลา
Go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Every day, late at night,
ถึงแล้ว จ้า
not okay. All I want, and I pray.
คือตอนนี้ก็ถึงที่เกาะล้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ผู้ชายคนนี้เคยเป็นบ้า
คือน้ำใสมากทุกคนดูดิ เคยมาแล้วแต่ก็คือก็ยังตื่นเต้นอยู่เพราะชอบทะเลใจปุ๊บ
ไม่ได้ไม่ได้เห็นใส่ขาวๆแบบนี้นานมากแล้วอ่ะ
แดดร้อนมาก แต่ ทุกอย่างดูดีไปหมด สวยมากทุกคน
Where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine.
มี ความสุข
Wait, no, it's living with no shame.
เดินไปซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะทุกคน
ผมก็กินอย่างเดียวเลยครับ
ถ่ายรูปแล้วก็ไปเล่นทะเลก่อนนะคะทุกคนก็ มีอะไรก็จะมาอัปเดตแล้วก็ถ้าสมมติว่านิ้งถ่ายรูปเดี๋ยวนิ้งจะมาโชว์รูปให้ดูเลยว่ามันเป็นยังไงนะคะทุกคนไป
A few moments later.
คือตอนนี้นี่เพิ่งเล่นน้ำเสร็จแล้วคือไม่มีเวลาแบบทำอะไรเลยเพราะว่าเรือเขามาแล้ว
มัน เราก็จะขึ้นเรือกลับฝั่ง
ก็คือ ก็ต้องขึ้นเรือกลับฝั่ง
ค่ะแผนไป
แล้วดูสภาพนิ้ง
ทุกคนเราก็มีค่ะ
ต้องไปแล้วค่ะทุกคน
เนี่ย
บ๊ายบาย
So many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need.
ฝั่งแล้วค่ะทุกคน อาหารทะเลนะคะทุกคนก็คือเปลี่ยนชุดหน่อยเพราะว่าข้างในแบบ โป๊เกิน เดี๋ยวพุงออก คือเพิ่งอาบน้ำเสร็จแล้วก็เพิ่งตื่นเลยนะคะทุกคนก็คือ นี่ทุกคน เป็นวันกลับของเราแล้วนะคะวันนี้นะคะทุกคนก็คือเดี๋ยวนี้โชว์เอาฟิตให้ดูนะแต่แป๊บนึงขอไปแต่งหน้าก่อนนะ bye bye แต่งหน้าแต่งตัวเสร็จแล้วนะคะก็คือกำลังจะออกนะคะทุกคน
Better days, 'cause all I want, and I pray, I believe in the better days.
ค่ะทุกคนก็คือนิ้งอยู่ที่ Space Inspirium นะคะใช่ปะนิ้งอ่านถูกปะก็ไม่รู้ก็คือนิ้งมาดูแบบพวก อวกาศอะไรอย่างเงี้ยที่มันเกี่ยวกับดาวเคราะห์อวกาศอะไรแบบนี้ ทุกคนดู มันก็จะบอกทุกอย่างเซอร์ไอแซคนิวตันอะไรนะว่ามีอวกาศคนแรกส่วนประกอบของชุดอวกาศดูดิดูดิดูดิ เนี่ยเนี่ยดูดิ ดูดิ ก็คือแบบเนี้ยก็คือให้ความรู้มากถ้ามาที่นี่ถ้าใครสนใจนะก็คือให้ความรู้มากเลยนะ เพราะว่าแบบมันอธิบายได้ละเอียดมากเลยชอบชอบนะแต่ก็คือเราก็ไม่มีความรู้เรื่องนี้ซึ่ง โอเคบาย
อย่าเพิ่ง
ก็จะมีแบบดาวเคราะห์อะไรต่างๆ เพราะอธิบายประวัติอะไรแบบเนี้ย
Living life every day, late at night, not okay.
นี่เราเองจ้า
All I want, and I pray, all I need are some better
ให้ดูภาพยนตร์ด้วยทุกคน ขึ้นไปนั่งเลย
ตู้ทางออกอยู่ขวามือค่ะกรุณาตรวจสอบทรัพย์สินก่อนออกจากโรงภาพยนตร์นะคะ
สัน หรือวันหนึ่ง มีพื้นผิวคล้ายดวงจันทร์ของโลกเรา ไม่มีบรรยากาศ
But I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me.
อันนี้คือมีคนอยู่ข้างในนะ
เดี๋ยวเราจะลองเข้าไป
ใครเข้า
ไม่ใช่เราไม่ใช่เรา
คลิปนี้ไม่ได้
พี่นิ้งเบา เบากว่า
Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate.
ความรู้สึกเป็นไงคะ
เฮ้ยมันแบบมันมันต้องเกร็งคอตลอดเวลาจริง แบบนักอวกาศแม่งอยู่ได้ไงวะ มันแบบอยู่เงี้ยอยู่เงี้ยคือแบบมันกลับหัวแบบโอ้โห สนุกอ่ะ
สนุกไหม
สนุกอยากให้ลองเล่นมาก
อ่าอ่าอ่า
สนุกจริง
Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah, that's all great. But I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us, and that's okay. Well, I just wanna be happy. How to get there? Hmm, glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us
เดี๋ยวรอเลเซอร์มาก่อน
อ่า
สิ
เลเซอร์พี่นนท์
Some of us need purpose to overcome, but try to do what you love when it's said and done. Cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need.
กรุงเทพแล้วค่ะทุกคนก็ เดินทางโดยสวัสดิภาพ
Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days.
แล้วนะคะทุกคน ก็ นั่งทำงานแป๊บนึงเดี๋ยวก็จะออกไปเมกะบางนาต่อ
Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days.
ทุกคนคะก็คือนิ้งอยู่ที่เมกะบางนาแล้วนะคะ ทุกคนก็คือไปซื้อของมานิดหน่อยนะคะ ทุกคนดูพี่นนท์แข่งฮอกกี้นะคะ ทุกคนก็
ลายหน่อยมองไม่เห็นเลยน่ะ
Fuck me, I'm looking in the mirror, so
พี่ชายเราพี่ชาย
clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving.
เรา
I like to be my own worst enemy.
เข้าปะเข้าเข้าเข้า
คือตอนนี้อยู่ที่สามย่านนะคะ ทุกคนมากินข้าวนะคะ
ไม่ไม่ไม่เขาไม่ไม่เขาโกงคน
เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนกินข้าวมาเสร็จแล้ว ทุกอย่างมาเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนก็จบทริปทะเลอย่างสมบูรณ์แบบนะคะ ทุกคนก็ขอให้ทุกคนสนุกกับคลิปนี้นะคะ ก็แบบอยากให้ทุกคนสนุกแล้วก็ดูแล้วก็เพลินไปด้วยกันนะคะ ทุกคนก็ไม่รู้ว่าจะทำดีหรือเปล่าแต่ก็ ขอบคุณนะคะ ทุกคนที่ดูนี้จนจบนะคะ ทุกคนก็ นิ้งไปแล้วนะคะ ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ก็กดติดตามกระดิ่งกันด้วยนะคะ ทุกคนก็ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
All I need are some better days.